ต้องต้องอย่างนี้นะครับ ขอ อานมัสการหลวงพ่อต้องบอกว่า พี่น้องให้การสนับสนุนโอนเงินมาให้ผมได้อยู่ตรงนี้จากบารมีพ่อแม้วหลวงพ่อมาตรวจเจริญพระพุทธมนต์เย็นผมขออ่าเขาเรียกว่าอะไรถวายปัจจัยหลวงพ่ออ่าก็บอกว่าไม่ใช่จำนวนมากนะหลวงพ่อเป็นเงินจากพี่น้อง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้สัมภเวสี ที่มันจะมาปล้นเงินหมื่นเจ็ดพันล้านของพ่อแม้วผมขอ เอาเงินนี้ฮะอุทิศส่วนกุศลให้สัมภเวสีฮะที่จะมาปล้นเงินค่าภาษีของพ่อแมวที่จะมาปล้นภาษีของพ่อแมวอีกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยล้านบาทเอ้าเดี๋ยวผมจะกรวดน้ำนะหลวงพ่อเอาถวายปัจจัยหลวงพ่อกันครับผมจะกรวดน้ำให้พวกสัมภเวสีนะครับพี่น้องเอ้าช่วยกันกรวดน้ำให้พวกสัมภเวสีที่มันรอขอส่วนบุญอีกหมื่นเจ็ดพันล้านฮะอ้าวครับหลวงพ่อครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถา นาสตุมาเทภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเรียสเนจังพุทธปจายโนจตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขังพระรังภวตุสัพพมังครังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุครับขอให้บุญกุศลครั้งนี้ส่งไปถึงไอ้พวกสัมภเวสีที่คอยจะมารังแกพ่อแมวที่สัมภเวสีที่มาปล้นเงินพ่อแมวฮะขอให้พวกมึงไปผุดไปเกิดฮะสาธุครับหลวงพ่อครับเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าครับเลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกนะจ๊ะ
ผมเคสามถุยตัวแทนพี่น้องชาวเดอะเรด เอฟ ซี เพื่อไทย อยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ศิวิไลซ์เป็นประเทศที่ปราศจากยาเสพติดปราศจากผู้มีอิทธิพลเถื่อนผู้มีอำนาจเถื่อนพวกมาเฟียผู้มีอิทธิพลต่างๆรวมถึงของผิดกฎหมายการพนันเถื่อนที่ผิดกฎหมายคนไทยต้องปลอดภัยไปไหนได้ทั่วประเทศเดินทางไปเที่ยวที่ไหนต้องมีความปลอดภัยไปได้ทั่วประเทศสองห้าเจ็ดศูนย์เลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยสองใบไม่วอกแวกนะจ๊ะ <laughs>